ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธี ตั้งค่าตัว TP-Link Pocket WiFi นะครับ รุ่น M7350 แบบต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้หลังจากที่เปิดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้กดค้างไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เปิดมานะครับ วิธีการใช้งานไม่ได้ยากเลยหลังจากเปิดขึ้นมานะครับ บางทีที่เราเปิดขึ้นมาใหม่ๆ กดปุ่มนี้นะครับเขาก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้กำลังเชื่อมต่ออยู่ บางครั้งเวลา standby อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้เชื่อมต่อ 4G นะ เป็นการ save พลังงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เชื่อมต่อ AIS แล้วนะครับ แล้วก็ปริมาณข้อมูลที่ดาวน์โหลดทั้งหมดอยู่ที่ 3.94 กิกนะครับคลื่นประมาณ 2 ขีดนะครับ แล้วก็แบตอยู่ที่ 99%นะครับ ผมจะลองต่อ Wi-Fi นะครับ หลังจากต่อ Wi-Fi แล้ว ตัวนี้เป็นชื่อ default นะครับ TP-Link 6825 นะครับ ลองสังเกตดูใกล้ๆนี่นะครับ หลังจากที่มีตัว Client หรือคอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อ 1 เครื่องเขาจะขึ้นเลข 1 ตรงนี้ เห็นภาพค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ถ้ามีเครื่องที่ 2 ก็จะขึ้นหมายเลข 2 นะ ปิดเปิดแบบนี้นะครับ ครั้งที่แล้วผมสาธิตวิธีการ config เบื้องต้นนะครับ การดูค่าในการเชื่อมต่อนะครับ กดมาก็กดเข้าไป นี่คือ Access Point Default นะครับ ก็ชื่อตรงกันนะครับ ผมเชื่อมต่ออยู่นะครับ Password เป็น 40113444 นะครับ แบบนี้ เราจะมาตั้งค่าอันดับแรกก็ให้เข้า Apple Store นะครับ หลังจากเข้ามาก็ค้นหาแอปเลยนะครับ แอปของเขาชื่อว่า TP ตัวนี้นะครับ TP MiFi หรือ TP MiFi ก็ได้นะครับ ก็ ดาวน์โหลดลงมาเลยนะครับ ตัวนี้นะ แต่ผมดาวน์โหลดมาแล้วผมก็เปิดใช้งาน ดาวน์โหลดมาเสร็จก็เปิดนะครับ เขาก็จะขึ้นมา แต่ก่อนอื่นนะ ให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ Access Point ตัวนี้ซะก่อนนะครับ เชื่อมตัวนี้ก่อนแล้วเขาจะเจอเองอัตโนมัติ พอเจอก็ขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้เขาก็บอกว่าปริมาณข้อมูลเท่ากันเลยนะครับ 3.94 3.95 แถวๆนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้นว่า AIS เรียบร้อยแล้วนะครับ มีขึ้น 2 ขีดเหมือนกับในเครื่องนะ ตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงแถวๆนี้นะครับ 4G เชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ สามารถกดเข้ามาดู Data Usage ได้ ตั้ง limit ได้ นะครับ เรามาไล่ดูทีละเมนูกันเลยนะครับ ตัวแรกเป็นแบตเตอรี่นะครับ จะเปิด Power Saving Mode ไหม ถ้าเปิด Power Saving ก็คือตอนที่เราไม่ได้ใช้งานเขาจะตัด Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตัว Wi-Fi Range สามารถปล่อยสัญญาณได้แรงสุดจนถึงอ่อน 3 ระดับนะครับ จะให้เป็นระดับไหน ถ้าลองนี่ก็เปลืองพลังงานนะ ไปเปลืองแบตนิดหน่อย แต่ถ้า short นี่ก็โอเคใกล้ๆเลยนะครับ แนะนำเป็น medium ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใช้คนเดียวก็เป็น short ก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดไปเป็น Wi-Fi Auto Disable Time ก็คือ 10 นาที ถ้าไม่มี client เชื่อมต่อ เขาก็ Disable Wi-Fi แล้วก็เข้าสู่ Safe Mode นะครับทำนองนั้นนี่คือโหมดแรกนะครับ ถัดมาดู SMS ปกติก็จะมี SMS เป็นข่าวนะครับ เป็นข่าวจากทางผู้ผลิตเป็นข่าวโฆษณาบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ถัดมาเป็น Wi-Fi Sharing ตัวนี้ก็จะมีโหมดแชร์นะครับแชร์ Wi-Fi คือสแกนแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้ได้เลยง่ายนะครับ ก็เอากล้องนี่แหละสแกนเขาก็จะมีการลิงก์เข้ามาเชื่อมต่อจากแอปตัวนี้นะครับ จะ save Image ส่งให้ก็ได้ แล้วก็แชร์นะครับเนี่ยแชร์ผ่านทางแอปอื่นๆทางไลน์ก็ได้นะครับ เพื่อให้คนที่นั่งใกล้ๆเราต่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น SD sharing นะครับ ผมไม่ได้ใส่ SD card เดี๋ยวผมใส่ SD card ลองดูนะครับ ในการเชื่อมต่อ SD card นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยาก วิธีก็คือเลื่อนกลับมานิดนึงนะครับ ปกติเขาจะอยู่ด้านนี้นี่นะครับ แบบนี้นะ เราก็เอานิ้วเกี่ยวมาถอยกลับมานิดหน่อย แบบนี้นะครับ แล้วก็ง้างขึ้นมา จากนั้นก็ใส่วางลงไปในร่องนะครับ นี่นะ จะเห็นพอดีพอดีร่องเลยนะครับ พอดีเขี้ยวด้วยแบบนี้นะครับ เราค่อยกด อาจจะกดไม่ค่อยตรงกดยากนิดหน่อยต้องระวังด้วยนะครับ กดลงไปพอดีแล้วก็ดันดันกลับมาแบบนี้ นิ้วเกี่ยวจากซ้ายไปขวา นี่นะครับ เสร็จแล้ว เป็น micro SD ถูกใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นใส่แบต แล้วก็ปิดให้ถูกด้านนะครับ micro SD อยู่ฝั่งนี้ แล้วเราก็หันตัว P หัวขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเรื่อยๆ ทุกด้านนะครับ เรียบร้อย แล้วก็เปิดตามปกติ สักพักนะครับ หลังจากที่เขาเปิดมาแล้วรอสักครู่ โอเค มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ Connect ใหม่ ต้องลองดูว่าเรา Connect กับ Wi-Fi ตัวเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ Connect ก็ กลับมา Connect ก่อนนะครับ เรียบร้อย มาแล้วนะครับ ในการแชร์ ตอนนี้เราเสียบตัว micro SD card เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าใช้ Wi-Fi Mode ก็ continue เท่านั้นเอง เขาก็จะบอกว่าเจออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ new folder สามารถอัปโหลดไฟล์ได้ browse หาไฟล์ได้นะครับ อัปโหลดรูป อัปโหลดอะไรขึ้นไปเก็บก็ได้ ตกลงนะครับ นี่นะ ก็จะเห็นไฟล์ เห็นรูป เห็นข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยอัปโหลดรูปไปเก็บได้ ถ้าเป็น USB mode ก็เสียบ USB เขาก็น่าจะเห็นไอ้ที่เป็นการ์ดของเรานะครับ ก็คือเสียบ USB ผ่านตัวนี้ที่เป็น Micro USB ตัวนี้เสียบเข้าไปก็จะเห็นเป็นอุปกรณ์ 1 ตัวเสียบแชร์ได้นะครับ เป็นเหมือนthumb drive นะครับ คิดว่าประมาณนั้น ก็เป็น 2 โหมดของการใช้งานตัว Micro SD ผ่านตัว TP-Link Wi-Fi Hotspot ตัวนี้นะครับ ลองมาดูตัวถัดมาเป็นเรื่องของการดู Client ตอนนี้มี Client เชื่อมอยู่ 1 เครื่องนะครับ ตามที่เห็นในก่อนหน้านี้นะ แล้วมาดูเครื่องมืออื่นๆ การตั้งค่านะครับ Quick Setup ไม่ต้อง มาดู Wi-Fi เราจะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ไหม ถ้าเราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ลองเปลี่ยนเป็น Maximum นะครับ ก็ done เรียบร้อย ก็ done ไปก่อนนะครับ Password เปลี่ยนเป็น A B C D E 11111 ประมาณนี้นะครับ เราก็ done ไปก่อน เสร็จแล้ว จะซ่อน SSID ไหม Display Password on screen ไหม Display นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ save ก็โอเค เขาก็น่าจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ โหลดอยู่ รอเขาเชื่อมต่อก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครเชื่อมทุกคนหลุดหมดแล้วนะครับ รอไป Connect ใหม่ เข้าร่วม เขาก็จะหาอยู่ว่าจะต่อได้ไหมนะครับ มาแล้วครับ ตัวนี้เป็นคนไปจัดการ iOS ให้นะครับ เชื่อมต่อมาแล้ว ตัวนี้ขึ้นเป็น 1 เครื่องแล้วนะครับ ก็คือเครื่องนี้นั่นเองต่อแล้วนะครับ มาดูเมนูถัดไป เราเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วนะครับนะมาดูตัวที่ 2 เนี่ย เป็นชื่อใหม่แล้วนะ Maximum Password เปลี่ยนแล้วด้วยนะครับ ก็โอเค ถัดมานะครับ Internet Setting นะครับ Mobile Data Roaming ไหม จะ prefer Network อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ APN พวกนี้เป็น Leave เป็น Default ไว้นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเป็น Auto ดีกว่านะครับ PIN APN ก็ไม่ต้อง ถัดมาเป็น Data Usage Setting นะครับ จะโชว์ Data แบบไหน อันนี้โชว์ทั้งหมดไหม โชว์อะไรบ้าง โชว์เฉพาะเดือนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Total Data Limit จะมีการ limit การใช้ข้อมูลไหมก็ไม่ต้องนะครับ ถ้า limit ไว้เขาก็จะให้เลือก Free Data Period ก็จะไม่นับ Data ไหม อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จะ Clear Data ไหมก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ถัดไปแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็โหมดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ SMS หมวดเดียวกัน HD Share ก็อยู่ด้านหน้าเมื่อสักครู่นะครับ ส่วน USS ตัวนี้ไม่แน่ใจไม่ค่อยได้ใช้ ผมเองก็ไม่ใช้นะครับ ข้ามดีกว่า System 2 จะเปลี่ยนภาษาไหม อันนี้ไม่มีภาษาไทยนะ ดูให้แล้วนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ เปลี่ยน password ไหมนะครับ password ในการเข้าใช้งาน ซึ่งปกติก็ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น เฟิร์มแวร์อัปเดต ไม่มีอัปเดตนะครับ จากนั้นก็เป็นเมนูเครื่องมือคือ Reboot Power Off Reset ก็สั่งจากทางมือถือก็ได้นะครับ สั่งระยะไกลก็ได้ หมดแล้วครับ ที่เหลืออยู่เป็นข้อมูลเป็นฟังก์ชันนะครับ เป็นพวกเกี่ยวกับ Device Info นะครับ เป็นโมเดล เป็น IMEI อะไรพวกนี้มากกว่า อาจจะไม่เกี่ยวกับเราสักทีเดียวนะครับ หมดแล้วครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นก็ประมาณนี้ เราสามารถเชื่อมต่อมือถือเพื่อตั้งค่าเพื่อดูรายละเอียดได้ แต่ส่วนใหญ่ก็เชื่อมแค่บางครั้งคราวเท่านั้นเอง แต่ว่าโดยปกติเราใช้แค่ตัวนี้ก็พอนะครับ ตัวนี้ก็ดูปิดเปิดผ่านทางนี้ก็ได้แล้วนะครับ ปิดทางนี้ แล้วก็กดดูตั้งค่าทางนี้นะครับ ปกติเราดูแล้วก็แค่ตั้งในเมนูตรงนี้ก็พอนะครับ เมนูอื่นๆก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกนะครับ พอใช้จริงๆแล้วรู้สึกสะดวกมาก เปิดใช้งานนะครับ IP ก็ตามไปด้วย ชื่อก็ตามไปด้วยนะครับ ปิดก็ง่าย เปิดก็ง่ายนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้สำหรับคนที่ซื้อมา คนที่เป็นเจ้าของก็ถ้าเกิดมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมก็ทักมาได้ คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ